นี่เนี่ย
มื้อนี้มาเจอพ่อบุ้งอีกแล้วครับพ่อบุ้งสวัสดีครับผม
ครับครับ สวัสดีครับ
วันที่28พนะพ่อบุ้งเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาที่ตลาดนัด
น้องขามครับ
หนองขามนะพ่อบุ้งเนาะ
ครับ
เพิ่นมีทุกวันจันทร์เด้อครับ
เพิ่นมีสุรจันทร์
ตอนนี้
ลองนัดด้วยครับเด้อ
ครับมื้อนี้เช้าอยู่เลยครับเด้อน่ะบรรดาในห้อยกำลังนำของเข้า
ครับครับครับ
พ่อบุ้งได้หยังมา
ในหัวมาคู่หนึ่งครับ
นี่บอกคุณพ่อ
ครับ
เป็นจังได๋เนี่ยเอาสองหนุ่มเจ้
สองหนุ่มครับ
อ๋อ
สองหนุ่มวัยแรง
<laughs> สองหนุ่มไฟแรง ว่าจังได๋น่ะพ่อบุ้งมาถามเลยมา
ถามกันว่าห้องตัวละหมื่นนะครับ
โดนละเมิน
ครับ
ไปส่งได้พร้อมนะพ่อบุ้งเนาะ
ต่อได้ ครับต่อได้เบิดมือ
ตอนได้เบิดมือ ก็พี่น้องค่อยต่อเราเลยครับเนี่ยเอาไปขุนเนาะพ่อบุ้งเนาะเอาไปขุนเอาไปไว้ในคอก
ครับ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  ครับไปในคอก
คันถ้า อ้วนขึ้นก็ดีพอมีโอกาสได้กำไรแน่เนาะ
มีโอกาสครับ ออกวันตานี่ก็ได้เลยละ
คันราคาบ่ไกลไหลไปส่งให้พี่น้องได้พ่อ
ได้ครับ
เอาเบอร์มาก่อนพ่อบุ้งมา
0810251400
ตำหนิติคนนี่แหละคุณพ่อ
ครับ
ตำหนิมีบ่
บอกครับเบิ้งเอาครับ
<laughs> ตีเบิ่งยังไงกันครับพี่น้องผู้เพิ่นมือใหม่เพิ่นที่เบิ่งออกบ่
มึงออกโพดครับ เล็บไหนก็ดีเบิ้ลแล้วครับ
แข้งขาดีเบิดนะพ่อบุ้งเนาะ
ครับ
พาพี่น้องเบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อสิทธิ์จาก แก้งสนามหนังนะครับบ้านนาแค ได้มามื้อนี้สองสาว สาวตัวนี้
แม่สาวครับ
แม่สาว เขาจะมีอาการเลี้ยงพ่อสิทธิ์
ยังครับ
เครื่องดำยังดี130พอได้อยู่ เป็นบ้านๆเด้อครับนะ
ครับ
พ่อสิทธิ์เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 18,500
18,500 ล้มทรงนะครับต่อได้พร้อมเนาะพ่อสิทธิ์เนาะ
ครับ
ไปเบิ่งอีกตัวนึงเราขับวาวลงรถครับอีลานะ
ตัวหนึ่งทั้งรถ
สาวตัวนี้สีคือยังทรงเข้าท่าของเราเท่าบัวนั่นนะหัวโล้นยังดีเนาะพ่อสิทธิ์เนาะ
หัวโลน
มีประวัติมีสายเลือดบ่ครับ
บ่ครับพื้นบ้านเท่านี้ละ
เลาะ เอาพื้นบ้านก็ที่สูงซ้ำตัววังหันเลยครับนะ130พอได้อยู่พ่อสิทธิ์เท่าใดครับ
ว่า 10,500 ครับ
ถ้าพี่น้องยกสองตัวแล้วหลายนะพ่อสิทธิ์เนาะ
ครับครับ
พี่น้องยังได้ไปเลี้ยงยังค่อยโทรถามระเบิงนะครับเนี่ย เดี๋ยวได้ขอเบอร์เมนี้แล้ว พ่อสิทธิ์จำเบอร์เจ้าของไม่ได้หรอกเนาะ
จำเบอร์บ่ได้เปลี่ยนดูโพด
<laughs> มันมาได้พ่อสิทธิ์เด้อ
ครับ
ขอบคุณได้หลายครับ แม่นี่เอาเบอร์มาแล้วครับ
0625566575
แม่นี่มันมานะครับเด้อ
จ้า
ครับ ลายตัวนี้เครื่องดำครับ ผู้ใหญ่สุชาติได้ หัวเลี้ยงนะครับมาหนึ่งโคมมาเป็นแม่ลูก บักหลานนี่เป็นตัวที่เท่าไหร่นะผู้ใหญ่
โอ้ที่สามนะครับ
ตัวที่สามกันเราต่อไปตัวที่สี่
ครับ
อ๋อเป็นหัวใหญ่เลยครับนะ มีประวัติบอกบักหลาน้อยนะครับ
ลูกบ้านๆนะครับ
อ๋อแต่ว่าพูดถึงกับที่พ่อที่เขาทายเนาะผู้ใหญ่เนาะ แล้วอีสูงเท่าไหร่นะครับ
สูง140บวกก็เหรอ
เป็นหัวใหญ่เด้อครับนะหัวใหญ่ แต่มีกี่คนที่ผู้ใหญ่
บ่มีนะครับบ่มี
รับประกันนะครับเนาะ ที่เรียกที่ว่าไหนครับแม่ลูกคู่เนี่ย
ผมเปิดไว้26,000
ล้มส่งพร้อม
ล้มตรงพร้อมราคาถือกันล้มตรงพร้อม
คันบ่ไก่แล้วส่งให้พร้อมเลยครับแต่ว่ากระต่อรองให้เราผู้ใหญ่เนาะ
ครับต่อรองได้
ผู้ใหญ่ผมที่ขอเบอร์ก่อนครับมา
0811271895
ผู้ใหญ่สุชาติจากแก้งข้อเด้อครับเด้อนะเพื่อพี่น้องอยู่ได้เป็นเรื่องครับโทรถามระเบิงก่อนเด้อครับเด้อเราเปิดไปที่26เนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ผู้ใหญ่หมันนะครับเด้อ แดงดีแล้วอยู่ครับนะ เครื่องดำนะครับอีหลานี่ห่างก็ดีอยู่ เรียบดีเบิดเนาะผู้ใหญ่เนาะ แต่ว่าเล็บกับแต่งนี่อย่างน้อยเนาะผู้ใหญ่เนาะแต่งนี่อย่างน้อย พอพี่น้องเบิ่งงัวงามของห้อยตอก บ้านหนองโนคอนสวรรค์นะครับ สองตัวนี้เป็นแม่ลูก ในท้องตัวนี้ผสมได้3 เดือนลูกตัวที่3ครับความสูงก็ที่140ขึ้นได้ครับนี่ ห้อยตอกบักหลานี่มีประวัติบ่ครับนะ
บ่ได้ถามเพิ่นดอกครับว่าลูกตัวใด
แต่ก็ตีดีเนาะแต่เพียงแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเขาเด้อบักหลานี่ครับนะ สวดทรงได้ทุกอย่างเราอยู่เอาไปในคอกจับสัตว์พอได้เด้อเนาะ ครับแต่ว่าแม่เขานี่ห้อยตอกว่าไรสูงเท่าใดนะ104เท่าใด4ขึ้นบ่เลยเนาะหรือ5ฮอดบ่
140กว่า
เนาะ
ครับ
ท้อง3 เดือนที่เราสวัสดีครับ
ครับ
อ๋อ ห้อยตอกเท่าใดคู่นี้ครับ
55ครับ
55ล้มทรงนะครับเด้อเนี่ยต่อได้ราคาเปิดแล้วครับบ่ได้มีตำหนิเนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับ
ขอเบอร์ไว้ก่อนห้อยตอกมา
065ครับ252 5132ครับ
พี่น้องโทรมาถามเราเบิ่งได้ครับนะ
เอากันไปเนี่ยแกกันเราไปบัวให้พันเดียว
เป็นงัวงามของมือนี้ได้ครับเนี่ย เครื่องดำและอีหลานนะครับ
เอาด้วยนะ ไม่ก็ไม่ต้องเอาดู เดี๋ยวเพิ่งทำไมกระตันไปจอย
พี่น้องเอาเบิ่งงัวเลี้ยงของ เสี่ยเหลียงมาจากเมืองพลได้มาวันนี้หลายตัวเป็นงัวเลี้ยงงัวงามของเราเสี่ยเหลียง
ครับ ครับ
นำเสนอหลานนี้นะครับ
ตัวนี้เป็นสาวครับเนี่ย เพิ่นวาดโลกช็อกโกแลตเหรอครับ
มี เนี่ย
เมียนครับ
หัวโล้นยังดีได้ไหมบ่นะ
เมียนครับ
เป็นเสือกเป็นเมาแล้วเท่าไหร่ที่น่ะว่าไว้ครับ
ตัวนี้ เป็น ตัวนี้บอกไว้13,500ครับจูง
ราคาเปิดตรงละ
เมียนครับจูงได้ลำได้ครับ
เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดไปเบิ่งตัวที่สองน้ำกัน
ครับตัวที่สอง
มาฟังน้ำกันนี่มักตัวนี้ <laughs> ตัวที่สองอีหลานี่เป็นยังไงนะครับท้องหรือยัง
ตัวนี้เป็นสาวท้องคือกันครับ
ได้เด็กเดือนแล้วขั้นท้องอะครับนะ
ตัวนี้7 เดือนแล้วครับ
ผสมผู้ใดให้เราครับ
ตัวนี้ท้องช็อกโกแลตด้วยครับมีใบอยู่
อ๋อไอ้บักอีหลานี่ก็ท้องยี่ห้อ
ครับ ไม่ได้เอาลงมา ครับ
ลูกแรกบ่
ตัวนี้สาวท้องแรกเลยครับ
เส้นเรื่องเราสูงเท่าไหร่ครับอีหลาเนี่ย
ตัวนี้ก็จะสูสี140แล้วครับ
อีหลานี่เครื่องเขาบวมเลยครับนะ อีกไม่กี่เดือนก็จะได้สมาชิกเพิ่มแล้วเนาะ
7 เดือน7 เดือนกว่าแล้วครับแม่นครับ
ไม่ได้มีตำหนินะครับนะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันท้อง
ถ้าใดก็ว่าไว้เสียเหลือง
ตัวนี้17,500ครับ
ต่อได้เลยครับเด้อแล้วก็ล้มทรง
ครับ
ตัวที่สามมากับผู้ใดครับเนี่ย
อันนี้มือนี่เอารถมาอยู่ครับมัน
บ่นี่แม่อีหลาเนี่ยมากับไผ
โอ้อันนี้กระท้องเหมือนกันครับตัวนี้กะ ท้องผสมตัวครับ6-7 เดือนด้วยกันครับตัวนี้
เนี่ย
แม่นครับ
โอ้จากตัวแล้วละพันลูกครับ
ลูกตัวหนึ่งครับตัวที่สองในท้อง
140เท่าไหร่ครับเสียเหลือง
ตัวนี้140บวกอยู่ครับ
เนาะมองเปิดได้ครับ
ครับ ตัวนี้กันราคาเดียวกันครับ17,500
อ๋อครับพี่น้องยกชุดกะรู้สึกหลายเนาะเสียเหลืองเนาะ
ครับ
มาขอเบอร์ก่อนครับ
0857665054ครับ
พี่เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงไปโทรสอบถามระเบิงนะครับเนาะ
ครับได้ครับ
เสียเหลืองมันมาเลยครับเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ปลาน้อยตัวนี้เป็นงัวพ่อป่อง แม่ลูกนะครับเป็นไทยนะพ่อเนาะ
แม่นวัวไทย
ลูกสาวด้วยนี่ไหมเราเปิดไป14,000นะครับเนี่ย พี่น้องเคยโทรมาถามระเบิงครับเพื่อเราได้ขายก้อนหรือบ่ขายก็ค่อยต่อเราเอาเพื่อจะได้ไปเลี้ยงนะพ่อป่องเนาะ พ่อป่องมีเบอร์บ่ที่ไหน
มีอยู่
มาเพื่อพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงพ่อขอเบอร์ไว้ก่อน
064 681 2031
14,000นะพ่อเนาะ
แม่น
ตอนนี้ท้องกับท่านได้เป็นยังไงพ่อท้องเป่าอยู่บ่นะ
บ่ถามเพิ่นตอนนี้
แต่ว่าลูกตัวแม่นะครับ ครับพี่น้องเบิ่งงัวเลี้ยงนะครับมาจากแก้งสนามนางนั่นนะครับ
ครับ
ลายตัวนี้ลายตัวนี้เป็นลูกผู้ใดครับนะ ลูกสาวผู้ใด
ลูกเพิ่นกะทับพอบามันมาเนี่ยแหละครับครับ
ที่ซุ้งเขาทาได้เนาะ
ครับครับ
เพียงแต่ว่าอีหลานี้จะออกเป็นโซนสีเหลืองๆ
ครับ
เขาคนนี้เขาจังไหนนะครับเขาเป็น
เขามันเป็นจังซี่แหละครับมันเป็นจังซี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้เดี๋ยวมันเป็นจังซี่
ธรรมชาติ แต่ว่ามันติบ่โพเนาะครับเนาะ
บ่เขาบ่โพดครับ
บ่โพ จากเดือนแล้วครับในอีหลานะ
อีหลานี่สิได้สิบ่ส้น2 ปีแล้วครับ
ความสูง
20 เดือนแล้วปะ
โอ้อีกน้อยก็ติบ่มีโอกาสขึ้นแล้วเนาะ
ว่า ครับ 20เดือนแล้วล่ะประมาณนี้ครับ
ที่นี่เราสูงเท่าไหร่ในอีหลาเนี่ยครับเนี่ยคิดว่าร้อยเท่าไหร่ครับ
โอ้บ่ได้แทกมาเนาะมันจังได๋ล่ะ
ด้วยสายตาก็ที่ร้อย
ครับ
คันบืนซีก็ที่บุดบิดเนาะ
ครับ130กว่าวะ
มองว่าได้ครับห้อย
ห้องไว้15นึงไหมห้องไว้ถึกๆเนาะ
<laughs> ต่อได้คัน
15 นี่รถ
บ่ไก่เราส่งให้พร้อม
ครับ
มาผมขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
0807327148
ห้อยหยังครับ
ครับพอท้องจันทร์ครับบ้านหนองจาน
แต่ว่า แก้งสนามหนัง
ครับ
บ่ได้มีแต่มีกี่คนนะครับเนาะ
บ่กับบ่มีหยังเลย
รับประกันเอาเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงไว้ในคอกด้วยครับนะคอยโทรถามเราเบิ่งครับ
ครับครับครับ ครับ ครับ
พ่อห้อยหมันนะครับเด้อ
ครับครับ
พูดถึงกันเนื้อหนังเขาท่าเด้อเนาะ
โอ้เนี่ยหนังดีครับเนี่ยหนังดี เพิ่นว่ากันเป็นสีแดงนี่โอ้ยปวดตัวหรอก
ผู้เพิ่นว่าน่ะว่าเด้อ เครื่องพาหน่อยนึงอีหล่าเนี่ยครับนะ แข้งขาก็ดีของเราด้วยล่ะครับเนี่ย
ยกสูงหลายยกต่ำๆนะ
<laughs> ยืนยกเทเลอร์เลยว่าเจ้ จะค่อยโทรหาพ่อห้อยแล้วครับ ต่อเราแล้วครับเด้อน่ะ ให้พี่น้องเบิ่งหัวชุดนี้น้ำกันนะครับเนี่ยเป็นแม่ลูก แม่ที่ออกเป็นโทนสีน้ำตาล ลูกนี่แดงแดงดีลูกอ่ะ
จ้าแดงดี
ห้อยส้มก็คือส่งลูกงามแต่เอา
เอาหัวผีบ้าแล้วนี่ค่ะให้ลูกดีด้วยค่ะ เพราะว่าหนูเอิ้นถึงหัวผีบ้าเลยมันให้ลูกดีค่ะ
อ๋อ เนี่ยว่าเจ้ ถ้าบ้านเขาก็เรียกว่าลูกเขาซอดแต่
ค่ะ ผู้ให้ชอบคนนะให้ลูกดี
แม่ผู้ให้ให้ลูกปันดาราเนี่ยเนาะ
ค่ะแม่น
สงเขาทาได้ละลูก
ถ้าเป็นคนก็ได้เงินแสนหมดแล้วลูกอ่ะ
ถ้าเป็นลูกสาวนี่แทงที่บ่ธรรมดาเนาะ
แม่นค่ะแม่น
แล้วว่าเท่าไหร่ล่ะหึ
บ่รู้คือกันนะ
เดี๋ยวที่ถามเจ้าของแล้วเราได้มาสองชุด แม่ลูกชุดนี้ว่าเท่าไหร่ก็เนี่ยในห้างอะครับ
แม่ลูกชุดนี้บอกครับว่าเดี๋ยว14,500นะครับ
อ๋อแต่ก็แยกกันอยู่เนาะ
แยกได้
พี่น้องจะไปโทรถามเราที่นี่บักหล่าเล่ตัวนี้เด้ที่ไหนเล่
บักลาเรียกตัวนี้เดี๋ยว10,500ครับ
อ๋อก็ต่อได้
ต่อได้ครับ
คันบ่ไกลจาก 30-40 กิโลส่งให้
ได้ครับพี่
ขอเบอร์ก่อนครับห้อยมา
มันมีหลายแม่ไปนั่นสิเดี๋ยวนี้
0923308793 ครับ
ห้อยอ๋อย
ห้อยเอาไว้ครับผม
จากคอนสวรรค์มันบ่ครับ
จากคอนสวรรค์ครับผมโคกมั่งงอยครับ
อ่ะ อ๋อเอาคันบ่ไก่เราส่งให้ต่อเราเด้อครับเด้อเนี่ย อันนี้เลขครับนะ10,500
เอากับเสียเสียต้องใจอ่านเลยล่ะ
พอพี่น้องเอาเบิ่งงัวเลี้ยงอีกตัวหนึ่งพอดีอยู่ใกล้หมวดแมว
ครับ
หมวดแมวลองให้ข้อมูลต้นนาลาตัวเนี่ย
ครับ
อายุเราที่ประมาณจากปีแล้ว
ออกมา2 ปีแล้วเนี่ยครับผมว่าประมาณ
ประมาณ
อ๋อ22 เดือนได้แล้วเหรอครับเนี่ยพอถึงคำว่าถึง2 ปีอะ
คิดว่าเขาอีนั้นขึ้นหรือยัง ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วล่ะครับได้ใกล้แล้วล่ะครับเนี่ยใกล้แล้วล่ะ
ในหนังของขอทาอยู่ความสูงเราประมาณเท่าใดนะหมวดแมวเบิ่งดู
ผมว่า140ขึ้นนะครับเนี่ย ถึงบ่
ก็ที่ได้ของเราอยู่
40 40 45บวกลบคุณแล้วผมว่ามันอยู่ในรูปเนี่ย
หัวนี่แม่นโล้นจังได๋โล้นธรรมชาติบ่นะหรือว่าเฮ็ดมาธรรมชาติ
ธรรมชาติครับล้วนธรรมชาติแม่น ล้วนธรรมชาติ
ที่นี่ความยาวเราเด้อเบิ่งทั้งช่วงล่างเราด้วยครับเป็นได
ยาว ยาวดีนะอกลึกครับ
อ๋อ
เนี่ยไหล่เขาต้องให้ลึกเนี่ยขาก็ตรงก็เนาะแน่นดี
แข้งขาดีอยู่
เนี่ยนอกตรงกับขาดีนะครับหางดี
คิดว่าบ่น่ามี ตำหนิติคนดอกเนาะ
ผมมีเนี่ยครับที่ส่วงก็ดีอยู่เนี่ยเนาะ แข้งขาดีไงเล็บดีครับ
ครับ บ่เป็นงัวเลี้ยงยืนหลวงหรอกเด้อครับเนาะ
ยืนลงเนี่ยลามเนี่ยก็ผูกได้แล้วเนี่ยครับเนี่ย
งัว เนื้อหนังเขาทาอยู่เราว่า19ว่าติครับ
ลงห้องมา19แล้วของให้เกียรตินะครับ
ได้ขอเบอร์เราอยู่
ไปถามเบอร์เพิ่นเอา
ครับ19
พอซื้อเลี้ยงอยู่
เนาะ
แม่น
พี่น้องลองมาโทรมาถามเราเบิ่งเด้อครับเด้อได้ขอเบอร์เจ้าของตลาด
หัวชั่วโมงนี่ ต่ำ 20,000 นี่ไหม ตาต่ออีกได้เนี่ยต่อได้อยู่ได้เนี่ย
19 นี่ราคาเปิดแล้วมันบอกแล้วว่าอ๋อ
แม่น ผมว่าต่อได้อยู่ได้หนึ่งหลายเติมอยู่จังไงพุ่นแล้วเนี่ย
ตาเป็นไงตาใสดีบ่
ตาครับตาใสดีครับหัวสดชื่นนี่แหละครับผมมีหยัง มันสดชื่นแต่มันบ่มีอันนั้นซื่อๆนั่นแหละมันบ่ครบหูมันบ่ติดบด เนี่ยแหละที่ของเขาที่มันที่บ่ครบที่บ่ครบหูบ่ติดบด
เขาก็เลือกสายพันธุ์ใส่เอาเนาะ
แม่นครับเอาพ่อพันธุ์ที่ดีๆใส่ก็โครงสร้างได้แล้วโครงสร้างไง
เลือกสายพันธุ์ใส่เอา นั่นน่ะคุณพ่อเจ้าของเราผู้ ลุงเสียนั่นน่ะผู้โทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ
นั่นน่ะเสียชมกลมน่ะ
ต่อเราเอาครับ
เจ็ด ขายบ่หัวเนี่ย เอาไปเลี้ยงเนี่ย
เนี่ยเจ้าของเราอ่ะพ่อ
เอาเนี่ยเกมาเบิ่งเนี่ยปลาเรามาเบิ่งเนี่ย เอามันดีเนี่ย นี่แหละทำที่เป็นราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวครับเพิ่นซื้อเท่าไหร่กันดิ
มัน150
นมซีอยู่ด้วยครับนมดีอยู่
ไปที่หามีเลย
มัน150พุ่นล่ะครับ
ราคาสีต่ำๆไป
เอาเบอร์มาเนี่ยครับมา
0934282030 ครับ
พี่น้องไปโทรหาเราครับ พ่อ หวันจากแก่งข้อ แต่ไอ้หนุ่มแดงดีทั้งหลายพ่อตัวนึงเนาะ
ครับ
อีกตัวนึงที่นี่บักนี่ก็บักหลาน้อยจริงนะพ่อ
ครับตัวผู้ครับ
อ๋อคือได้แยกแม่ไปเนาะ
แยกถ้าโดดนั่นละอยู่น้ำผมเป็น2 เดือนเนาะ
เนี่ยบักหลาเนี่ยว่าเจ้
บ่ได้เอามาทางใด
อ๋อพ่อวันที่นี่เขาที่ว่างในสองตัวเนี่ยพ่อ
ตัวใหญ่นั่นตัวแดงนั่นน่ะอยากได้9,000ครับตัวน้อยอยากได้3,500
เนี่ยว่าดิ
ครับ
ราคานี้ยังต่อได้อีกเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องยังได้ไปเอาไปดอมไว้ในคอกนะครับเนี่ย ไปโทรสอบถามพ่อวันเบิ่ง
พวกไงดีโพด
พ่อวันขอเบอร์หนะครับมา
เบอร์098
098
657
657
1492ครับ
พ่อวันจากแก่งข้อมันหมานได้คุณพ่อเด้อ
ครับผม
ถามแล้วเบิ่งได้ครับเด้อน่ะเราได้มาสองหนุ่มน้อย
ตัวแดงนี่ละตัวคนไทยคลิปอยู่เนี่ย
7,500
เสียตึงมื้อนี้ได้งัวเลี้ยงเป็นงัวบ้านๆเด้อครับนะเสียตึงอีหลาที่ย่างไปพุ่นก่อนเอ้า
ว่า8,000ครับ
8,000ที่นี่ตัวใดลูกเขาตัวเนี่ย
แม่นี่ลูกตัวขาวเนี่ยครับ
อ๋อลูกตัวขาว ลูกเป็น
17,500
17,500เอาลูกคือสงเขาท่าแท้
ครับ
เนาะ แล้วหลานน้อยตัวนี้เด้
อู้แม่อยู่ทั้งรถครับ
เมียมันตัวขาวมันบ่
ครับ
เท่าใดครับแม่ลูกอ่ะ
แม่ลูกว่า14ครับ
14แล้วอันแดงๆก็แม่ลูกสิครับทั้งรถน่ะ
บออันนั้นแม่เดียวครับอีแม่ม่านแบบแม่นั่น
เท่าใดครับ
16,500
อ๋อเสร็จแล้วบักหลานน้อยเด้อ
บักหลาน้อย3,500
เดี๋ยวจะได้ไปเก็บรายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ครับนั่นกินนมเขาอยู่นะ
<laughs> เสร็จตึงเอาเบอร์มาก่อน
063-019-5919ครับ
นี่หลายพุ่นย่างไปแล้วครับเราอีคล้องแล้วครับกันหามันนั่น
ครับ
ลาน้อยตัวเห็นที่นี่แม่เขาอยู่ทั้งรถนะครับเดี๋ยวได้เบิ่ง ส่วนชุดนี้เป็นแม่ลูก ลูกเป็นลูกสาว แม่ก็ได้ออกสไตล์ไทยเนี่ยอย่างน้อยครับเนี่ยก็ได้สูง130พอได้อยู่ครับเนี่ย ไอ้ลูกเขาเอาล่ะยืน เนื้อหนังสมกับทางเราอยู่ ที่จูงไปได้ครับ
เอาขึ้นรถครับ
อ๋อ มาละ
8,000
ไปละขึ้นรถ ขึ้น นี่เด้ออีลาตัว นวลๆนี่แม่ในตัวน้อยๆนั่นครับเนี่ย ส่วน บักลาน้อยอีนั่นแม่หมานครับนะแม่สาวหมานไกลๆนะครับ งัวแม่ลูกชุดนี้เป็นของ นายฮ้อยจากทางชนบทนะครับนะ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับอยากขาดน้ำเลี้ยงแน่อยู่แม่ก็จ่อย ลูกน้อยตัวนี้ตัวแม่ ว่าหันเห็นเราห้องไว้ที่65แม่ลูกนี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำครับราคา อีกหนึ่งโคมนะครับของในห้างทางชนบท ลูกเห็นแต่แต่ละเคารพย้อนผู้หรือแม่นะครับนะ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เอาบักหลาน้อย เขาที่พันในตัวแล้วเนี่ยห้อยพาลูกอ่ะ
ผ่านลูกสองตัวครับ
สองตัว ก็เป็นแม่ลูกอ่อนละ
เป็นแม่ลูกอ่อนครับ
ก็อยากลงตัวเนี้ยเล็กน้อยนะครับนะว่าไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูกชุดนี้
เปิดไว้12,500 บาท
ต่อได้รวมส่งเลยครับเด้อ
ต่อได้ครับ
ตอนนี้ตีโคนหนึ่งสองชุดได้มีบ่
บ่มีตำหนิเลยครับไม่มีรับประกันตำหนิครับ
รับประกันเนาะ มาสละห้อยใช้ขอเบอร์ครับ
0862339373 ครับ
ต่อเหล่าเลยครับเด้อราคานี้นะครับเปิดแล้วครับมันหมานได้ห้อยเด้อ
ครับขอบคุณครับ
มันหมาน บรรดางัวน้อยมันถือไอฝนนะครับเนี่ยมันพากันห่าวครับงัวน้อย ตอนนี้บรรดาในห้อยก็เริ่มพากันทยอยเดินทางกลับกันเนี่ยด้วยครับเนี่ย สำหรับบรรยากาศการซื้อขายมื้อนี้ก็พอได้ขายกันบ้างนะครับ ส่วนราคานี่ก็ สัปดาห์นี้กับสัปดาห์ที่แล้วราคาพอกันนะครับ ตามที่เบิ่งนี่มื้อนี้ก็งัว เลี้ยงนะครับเข้าส่วนใหญ่งัวเลี้ยงเข้า เพื่อพี่น้องอยากเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายอยากมาเบิ่ง ราคางัวราคาควายก็เพิ่นเปิดทุกวันจันทร์นะครับซื้อขายแต่เช้า8 โมง 9 โมงก็ไว้แล้ว เดี๋ยวจะค่อยไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับนัดต่อไปเดี๋ยวนัดนี้ สวัสดีครับ